สวัสดีครับพี่น้องช่างเดช ชาแนลครับผม มื้อนี้เฮาเป็นวันหยุดของเฮามื้อนี้พากันมาเที่ยวภูทับเบิกพี่น้อง กำลังสิเดินทาง ฮอดอำเภอ สมอทอดบ่ ก็สิฮอดภูทับเบิกแล้วพี่น้องพอดีแวะปั๊มน้ำมัน จอดเข้าห้องน้ำข้างใน อ่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ อืม มานำกันหลายกูหลายคนรถสามคันพี่น้องมื้อนี้ อย่าไปติดตามกันเบิ่งเลยพี่น้อง ว่าจะพาลงไปเบิ่ง มาผู้ใดมาแน่พี่น้องเอ้ย นะพี่น้อง ปาดมานำกันหลายผู้หลายคนพี่น้องพุ่น มากันเฮ็ดหยังนอทางนั้นน่ะ
ย่าจะบ่พักเนี่ย
กินส้ม สละไปเลย
มื้อนี้พากันมามาหยังก่อนนี่มาไสอยู่นี่ บอกพี่น้องเหมือนกันนะ
บอกเพิ่นไหมคะ มื้อนี้บ่จ้ามื้อนี้
จ้า
ไปเรียนหนังสือ
มา
มาหยังมื้อนี้
<laughs> เข้าค่ายเข้าค่าย
ฮะ
ไปเรียนหนังสือ
ไปเรียนไสอีก
คุณครูให้เขาขายคุณก็บอกว่าเป็น
บ้านเนี่ย
วันนี้ไปเขาค่าย เขาขายพักแรกมาทางวัน
มื้อนี้มาเข้าค่ายอยู่ภูทับเบิก
อ๋อมาภูทับเบิก
บ่ทันได้ฮอดจ้าอันนี้แวะปั๊มเติมพลัง
เราใส่ลูกเสื้อวะ
มา อันนี้เข้าค่ายคณิตศาสตร์
โอ
มีห้ลายระดับเด้อคณิตศาสตร์
ว้าย มาแม่มานั่งหยังอยู่พูน สาเน็ตก็มาพี่น้อง พุ่น ป้าสาเน็ตมาเที่ยวภูทับเบิกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มันสิหอดบ่พี่น้องเข้าแต่ห้องน้ำ
ตอนอยู่ในรถ
หยังก็
มันสิหอดบ่เฮาพักอยู่บ่เข้าแต่ห้องน้ำพี่น้อง
<laughs> ใกล้แล้วนั่นนะเป็นผู้แล้วนั่นนั่น แต่เราพูดเนี่ยนั่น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 แก้มเป็นแล้วเนี่ย
บอกว่าผูกเปให้น้องตรงนั้นน่ะ
อ่ะ
แม่
มาหลายกูหลายคนพี่น้องมื้อนี้ คน
พี่น้องมึงด้วย
ไอ้ อีหยังก็พระเอกหนังก็มานี่ตุ้มตามครับตุ้มตาม
นี่
พระเอกหนังคือตุ้มตามดีๆว่าแต่ย่ำนะ
แต่ยัดรถเจ้าควันดำเด้อ
เออเจ้าไปเฮ็ดเทาะเที่ยงมาบ่ ก็พ่อ
ควันดำมาคัก
ก็พ่อเคยว่าแต่ยันเฮ็ดเที่ยงแค่เนี่ย
ไปรุ่น
เหยียบไปได้ปื้นคือ เคยแนมเห็นทางเลย <laughs> ไม่ยังแล้วเนี่ยเนี่ยนะ กินกล้วย
เนี่ย
ห่วย
บุน้องบุอยากกินหมกเป็ด
จังไหนคือกินกล้วย
ยับไป
บ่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 ไปเบิ่งแล้วเอา
สละ สละอินโด
อีหยังก่อนนี่
สละอินโดแกะ
สละ แล้วอินโดแกไม่เอา
เจ้าถืออีลี่ หกสิบกว่า
เอิ้นสละแม่นบ่
สละ
สละอินโด
แซ่บเลย
ว่างเบิ้งมันคือแบบสละอันนั้นหรอก
สายันกินน้ำเมียเป็นเนาะ เมียพากินยังไง
ฮะ
หัวข่อยว่ากินตัวถูกตัวแดนเนี่ยหัวข่อย
ห่วย
เก็บมากสนิทจะย้ายผลน้ำมัน
ข่อยบ่กิน ข่อยว่า
ป้าเจ้าก็เห็นเนื้อยังไง
อย่าอย่าอย่าไปกินในหน้ารถแท้ๆเด้อ
ฮะ
เนื้อเจ้าเห็นยังไง
ตาดีดีตาดีดี
งาม แข็งแบบไงเลย
เนาะ
บ่เห็นเลยเนี่ย
เนื้อบอก
เห็นแตะไก่ย่างเพี้ย
ข่อยไก่ย่าง เพราะว่าแต่ช่วยพี่ก็ไม่อยากพี่พี่ไปบอกว่ากินตาหยา กินตาหยา
จันเดช ห่วย คือขังเจ้าของไปนี่
แต่งหน้าแล้วพี่น้อง
เอาแต่งหน้าแต่งหน้าแล้ว โอ้ยสาวเน็ตมาเที่ยวภูทับเบิกพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ
หัวฟูเพิ่นนั่นล่ะ
ถ้าปากแดงๆเนี่ย
วัน ถ้าปากแดงก่อน
ใกล้สิฮอดแล้วเด้
ปากแดงมันมีแห้งลอกได้หน่อย
ปากบ่แดงบ่มีแห้งยาง สาวเน็ตว่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยข่อยละเมื่อยข่อยละสั่นข่อยจะง่วง ขับรถมาข่อยสิหลับข่อยร้องเพลงมานำทาง
เอาแข็งมันหนา
นี่เนี่ย
ไปใจน่ะ
นี่
เอา
จักคน
อยู่ก้มๆนั่น
ไปแจ้เอาไปแจ้เลี่ยมไป
แชร์เลยแชร์เลย
จะมาถ่ายเลย
ไทยข่อยไทยเลยไทยข่อยไทยได้
อิหยัง อิหยัง พากันเฮ็ดหยังอีก
ไปไป ว่าคือหน่วยสมนะไป
น้องอิงมาหาแม่ น้องอิงกระโดดหาแม่เร็ว หนึ่งสอง
จอดพักรถของน้ำพี่น้องไกลฮอดแล้วพูนผู้น้ำเห็นอยู่พุ่นผู้ น่าสิแม่นนะ
เอาลงเลย
ปั๊มน้ำมัน ออกมาแต่ตีตีสี่พี่น้อง ตอนนี้จักโมงแล้ว
มันต้องเอาลง
ตอนนี้เก้าโมงป๊าดขับรถหลายชั่วโมงอยู่ตอนนี้ จอดดูพี่น้อง
หลายปานนั้นบ่ เอานอนลงแดงธรรมดาบัก
จอด เข้าห้องน้ำ สามหม่องสี่หม่องแล้ว
เอาเฮ็ดน้ำแข็งเค็มเฮ็ดน้ำแข็งออก
เฮ็ดหยังกัน
นอนลงมึงน่ะนอนลง
นอนลงไป
เฮ็ดหยังกันอีก
แล้วคอยหลุดจังหวะก่อน
ตีไปทางน้ำรถ
รถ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 ตัน ลบรถเท่านี้ ลบก่อนลบก่อนหมู่เจ้านั่น
เออ มันเทลงห้องน้ำเลยเออ จะได้เยอะ
จะได้สับสับ
ก็ปิดฝามัดไว้แค่นั้นอ่ะ สักครู่เอาน้ำเข้าแล้ว
ทำอะไรกันเหรอ
ดีๆน้องไหน โอเค
มาหยังก่อนนิง
เอ่อ มาทำบุญ มาหาทำบุญได้อมื้อนี้
มา คือมาไก่แท้ทำบุญ มาฮอดเพชรบูรณ์วันนี้
มาครบทีมมาครบทีม
พี่น้องเอ้ยวัดเขาวัดสาพากันมาหา เขาวัดแต่ว่าเลยวัดมาหลายวัดล่ะ
แม่นอยู่บ่
เลยมาเกือบสิบวัดแล้ว
วะ จักสิฮอดวัดได้ล่ะสิฮอดภูทับเบิกกับพี่น้อง เอาต่างมาเที่ยวหาเด่นโอ้เจ้ามือนี่ใครอยู่เนาะมันบดเนาะ บดปุ่ม
เลยเพิ่งทางเลย เสียงว่าเรากลับแล้วนะมัน
ใช่ หน่อย
เมื่อเช้าไม่ใช่รักคนนี้
บัญชีเขาไล่มาบ่ดู บัญชีไล่มา
ที่ตอนนี้ล่าง
ทำอีกแล้วหนึ่ง
ยังเข้มๆนะยังคือว่าเสียด
แตงแตงแตง เดี๋ยวมาเขากล้องไว้ไว้ มาบอกทุกพี่น้องฟังขนาดดีใจบ่เลยมาเที่ยวภูทับเบิกนี่ ดีใจ
ดีใจดีใจพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิแต้มคิวให้เบิ่ง
เอิ้น โอ้ย บ่เป็นธรรมดาเลยพี่น้อง
แต้มรถไปบ่ได้เด้พี่น้องมันสี สีงามกว่าเก่า
ปากบ่แดงบ่มีแห้งยางขึ้นภูว่าท่านต้องแต่งหน้าก่อนว่าท่านนะ โอ้ย
ยังบอกแม่ตาลที่ว่าแมวมันอะไร แมวมันเจอ
งามแล้ว
ย่างทางนึงผลิตแต่สีน้ำหอมนะพี่น้อง ชิมาน้ำหอม
คน คนนั้นเมารถเคยถือว่าเมาน้ำหอมเนาะบาดนี้เนาะ
ใกล้สิฮอดแล้วบ่เมาบ่เมายากระกั้นมันนั่นรัด
สภาพผู้ผู้ผู้ก็ยังนอนนะได้นะ ผู้ยังนอนนะนอนสุดทาง
คนคนนั่นนี่ขี้เกียจกับเมานี่
แม่
ขี้เกียจกับวินนี่
มาเสียน้ำในรัด เสียน้ำในน้ำหอม
อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเดินทางต่อละพี่น้องอ่ะ
เดินทางไปทำบุญ
หาทำบุญทำดันก่อนเขาพรรษาพี่น้องเอ้ยปีนี้มาทำบุญไก่อยู่เด้ภูทับเบิก กินนี่ล่ะกินนี่ล่ะเฮาเมากินนี่ล่ะ เฮาอยู่ไกลว่าได้ได้กินน้ำหอมกินนี่เฮาเมาอีดี ว้ายงามแล้ว
อะไรนะเติมดิ
เดี๋ยวไปปล่อยสานิทไปภูทับเบิก ลักเมื่อก่อน
ได้พอสิให้
คนหลายหลายพี่น้อง รถจอดเต็มเลยว่าปั๊มไหนปั๊มใด ภูทับเบิก ครั้งแรกคือกันละมามาครั้งแรกครับ บ่รู้จักทางแล้วน้ำก้นกันมาย้านแต่เพิ่นหนีปะเหยียบใส่เหยียบใส่ ตกหลุมตกร่องก็ยังเหยียบ เอาบ่เคยมาเนาะย้านหลงทางเนาะ
ย่ามาท่านเขา อย่ามาท่านท่านนะ
ย้านบ่ทัน ผู้อันมาก่อนก็เหยียบไวไว คันแม่นยามมื้อคืนนี่เคยบ่ทันเลยนี่ทางเป็นแนวนี้ อันนี้เมื่อคืนนี่เราอยู่ทางด่วนซื่อๆมันก็เลยเหยียบเลย ไป ว้าย
แน่ใจ
มันก็สิมีหั่นล่ะแหม มาหยังก่อนมื้อนี้ยาย
มาเขาค่าย
เวลาขึ้นเวลาขึ้น
เบิ่งแหน่มือข้อยสั่นข้อย
แต่
แม่นเดี๋ยวกาแฟจะดีจะกินกาแฟหลายทั้งกาแฟทั้งเอ็มร้อย
บ่กินจั่งใดบ่กินก็สิหลับเนาะขับรถมา
พื้นพื้นมันบ่ติดบ่เวลาขึ้น
การคักก็ได้ง่ายตื่นเต้นที่อันที่ได้ไปไทยว่าไทย
ปาก ตีตาแกะออก <laughs> ใกล้ฮอดบ้านลุงโทนี่แล้วตั่วนี่เราแวะบ้านลุงโทนี่บ่บาดนี้
กินหมูกันในตัวบ่
ไปกินหมูหันเลาจักโตกันนะ
ขึ้นสะพานบ้านเฮานั่นเด้ที่มันสูงๆนะคอยว่าติด
ไปขอคอนเทนต์
อันนี้ท่านนี่ที่ได้ข้อนี้เก่งกว่า
เออไปขอคอนเทนต์เนาะจักคอนเทนต์นะ
จะฝากส่องแล้วเราได้หลายลูก
ถ้าเราบ่สนิทกับเพิ่นเพิ่นสิคุยกับเราบ่แหล้ว
จังแล้วเนาะ
อืม
ต้องสนุกหาเนาะ
เพิ่นอาทิรับตอนที่เขาเปิดลูกค้าเพิ่น
ไปก่อนแล้วมาแล้ว ต้องกลับไปหาเห็ดคนที่มันเห็นครับ แก่งเนาะ
เออเป็นแก๊งของเขาเจ้า เป็นกวน พวกไอ้เขาเจ้าเล่น TikTok ดังๆมาอยู่นี่เบิด
อันนี้เอาเข่าบ่วันนี้ตอนนี้เอาเข่าบ่ นางพยาบาลนี่เป็นลูกหมองได้น่ะบ่เว้นได้น่ะ
บรรยากาศกำลังดีเหรอ
จักโมงแล้วนี่เก้าโมง เก้าโมงไปฮอดพู้นประมาณเท่าใดวะประมาณจักโมงวะประมาณถึงเที่ยงอยู่บ่
เที่ยง กับเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วตีไปเลยเที่ยง
มาบ้างมาบ้าง
เออก็สิไปแวะวัด
เราแวะวัดอยู่บ่นี่
แวะแล้วเนาะ
คือบ่แวะมื้ออื่นวะ
บ้านมืออื่นแห่งลง อ่าลงจากเขามีการนิ่งๆไป กลับบ้านแล้วนะ
บ่
เออ ผู้ทางละบานนี่ไม่ได้ลอกกันแล้วอ่ะ
ไปต่อวัดอยู่บ้าน
สบายจะไปนอนมาหัน
นอนก็สินอนล่ะแหม
ไอ้ปีไอ้ยังเมียที่เด้อ ทำไรเรื่องนี้ค่ะ
ว่าสินอนอยู่ตอนว่าหลับตาลงกับแฟดีด เมื่อตาแข็งปัก
กำลังตื่นเต้นกับเส้นทางใหม่
แต่ว่า แต่ว่าประสาทนี่สิรับบ่เถาะ ประสาทสิรับแต่ว่า ตานี่รับบ่ลง งามแล้วบ่
งามแล้วเล่นรถไปในหัวกูไปหอดวัดไปแปลงไว้
เอาเว้าสู่พี่น้องทางหน้าดีใจว่ามาเลยมาเที่ยว
ดีใจดีใจพี่น้อง
<laughs>
อ๋อ
โอ้คือดีแท้ถ้าแกมาเจ้าพามาเที่ยว
คือบัวหวานลุงน้องนั่งข้างล่างอะหัว ตามกันเนาะ
ต้องให้ผู้อันผู้เด้อผู้คนขับทางหน้าผู้เด้อ เพราะว่าเฮานำเพิ่นนะบ่
กระเด็นไปคนละทิศละทางเลย
เฮานำเพิ่นนะ ย่านบ่ทันเพิ่นน่ะก็เหยียบเอาเหยียบเอาตัว
โอ้แต่กระซิบนี่ดีดีไหม
ใกล้ฮอดแล้วละอีกก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็ฮอด
หน้าบ่
ไปหาของน้ำของในเด้อบัดยามไปเราไป บ่ได้เหี่ยวเด้ ไปอย่างเดียวเด้บาดนี้ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ที่ตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเดินทางต่อกัน เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้องนี่ <coughs> เดี๋ยวที่อัด ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง คลิปหน้า ก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องช่างเดช ชาแนลครับผมวันนี้มาภูทับเบิกครับพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ